ในระยะนี้กรุงเทพมหานครและอีกหลาย ๆ จังหวัดยังคงมีฝนตกกันอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งตอนเช้าและตอนเย็นทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องหันมาหาวิธีการเดินทางที่จะช่วยให้ประหยัดเวลาได้มากขึ้น และทางเลือกหนึ่งที่คนกรุงเทพและปริมณฑลนิยมใช้กันก็คือ ใช้ทางพิเศษนั่นเองครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคม ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจหน้าที่ในการบริหารจัดการและดูแลทางพิเศษ จึงเตรียมมาตรการดูแลผู้ใช้ทางพิเศษ ซึ่งมีการดำเนินการอย่างสม่ำเสมอทุกช่วงเวลา โดยมีทั้งการป้องกันก่อนเกิดเหตุ และยังเตรียมความพร้อมในการดูแลให้การช่วยเหลือในขณะเกิดเหตุฉุกเฉินบนทางพิเศษ คือ ได้จัดเตรียมอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่กู้ภัย เพื่อเข้าให้การช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วในขณะเกิดเหตุอีกด้วยครับ นอกจากนั้นในช่วงหน้าฝนอย่างนี้ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ได้เพิ่มมาตรการต่างๆ ให้เข้มข้นยิ่งขึ้น เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางคือ จะมีการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกบนทางพิเศษมากขึ้น ทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่จัดการจราจร และเจ้าหน้าที่กู้ภัย ประสานงานการจราจรกับศูนย์ควบคุมจราจรอัจฉริยะของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กับกองบังคับการตำรวจจราจร เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างบูรณาการกัน เพิ่มความเข้มงวดในเรื่องวินัยจราจรมากขึ้น โดยเฉพาะการจอดรถบนทางพิเศษ การจอดรถหน้าด่านเก็บค่าผ่านทาง เพื่อทำธุระที่ด่าน และเพิ่มการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ใช้ทางพิเศษเตรียมสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทาง เนื่องจากช่วงฤดูฝน รถมักจะเสียบนทางพิเศษมากกว่าฤดูปกติ
ในช่วงของการเดินทางช่วงหน้าฝนนั้นถนนก็จะลื่นนะครับนั้นการขับขี่จะต้องให้อยู่นะครับและเป็นไปตามกฎจราจรและที่สำคัญครับท่านจะต้องปฏิบัติตามป้ายอาณัติสัญญาณต่างๆที่ปรากฏนะครับ
หากท่านผู้ใช้ทางพิเศษท่านใดต้องการความช่วยเหลือในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินบนทางพิเศษ ให้โทรไปแจ้งยังศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ทางพิเศษ Exat Call Center โทร 1543 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
คู่ใจ ผู้ใช้ทาง
ขยาย ความประหยัด ขยาย เวลาของความสุข เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับคุณภาพชีวิต กว่า 35 ปี เรามุ่งมั่นขยายโครงข่ายทางพิเศษเพื่อคนไทย
ผู้ใช้